สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโมนาภาษาขแมนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ เป็นบ้านทรงจั่วนะคะ เพื่อนๆเสาทั้งหมดนะคะ มีเสาทั้งหมด 23 ต้นนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูรอบๆบ้านนะคะ บ้านหลังใหญ่ทาสีสวยมากค่ะ อันนี้จะไปทาเป็นสีครีมนะคะ อันนี้เป็น คุณพ่อท่านเจ้าของบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณตานะคะ คุณชื่อคุณตาเพลียวนะคะ ขอบคุณคุณตามากๆนะคะ ที่ อนุญาตให้มาถ่ายบ้านวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นคุณตาที่อยู่หมู่บ้านโมนาเองนะคะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาดูด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ บ้านทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ติดไฟติดฝ้าเสร็จเรียบร้อยหมดเลย อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ บ้านคุณตาน่าอยู่มากนะคะ นี่ค่ะ หน้าต่างนะคะ หน้าต่างขนาด 190 นะคะ คูณ 140 นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะ แล้วก็วงกบหน้าต่าง ประตูนะคะ บานประตูเนาะขนาด 180 นะคะ คูณ 200 นะคะ ประตูเนาะ แล้วก็กระเบื้องนะคะ นี่กระเบื้องหน้าบ้านก็จะขนาด 30 คูณ 30 นะคะเพื่อนๆสำหรับฝ้าเนาะ ฝ้าหน้าบ้านนะคะ จะเป็นฝ้าหลุม2ล็อกนะคะนี่ค่ะ ทำได้สวยงามมากนะคะ แล้วก็ทาสีชมพูกับสีขาวนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพา เพื่อนๆดูอีกด้านข้างบ้านอีกข้างหนึ่งเนาะ นี่ค่ะสำหรับรั้วนะเพื่อนๆทำรั้วได้สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ เนาะ รั้วสวยมากนะคะ ใช้ไม้เชื้อราระแนงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ คุณตาบอกว่า ตาเอาไว้ขายของนี่ตา ต่อไปข้างหน้าเนาะ <laughs> ตาบอกว่า อันนี้ตอนนี้เก็บของก่อนนะคะ คุณตาบอกว่าต่อไปก็ ถ้าได้มาอยู่บ้านลูกหลานมาอยู่บ้านก็ได้ขายของนะคะ นี่ก็เป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างเนาะเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝ้าสำเร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อยหมดเลยเนาะหน้าต่างก็ หน้าต่างบ้านนี้นะคะ ก็ ประมาณ 130 นะคะ คูณ 120 นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ คุณตาก็จะ ปลูกผักนะคะ ปลูกบวบนะคะ น่าอยู่มากๆค่ะบ้านคุณตาเนาะ น่าอยู่มากๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในบ้านนะคะเพื่อนๆ ภายในบ้านนะคะ มีสองห้องนอนค่ะเพื่อนๆ สองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำนะคะ ภายในบ้านเนาะ ล็อกหนึ่งก็ขนาด3 เมตรนะคะ3 เมตร 50นะคะ
3 เมตร 50
จ้ะ3 เมตร 50เนาะคุณตานี่บ้านคุณตาน่าอยู่มากๆเลยนะคะหลังใหญ่มากนะคะ ด้านในก็จะเป็นฝ้าหลุมใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังนี้ นะคะ สำหรับกระเบื้องนะคะ ก็เป็นขนาด60 คูณนะคะ เป็นกระเบื้อง ลายพื้นไปเลยนะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็น กันเปื้อนนะคะ ใช้ อันนี้เป็นอะไรตาใช้ กระดานอันนี้เนาะก็เรียกกระดานอะไร
ลืมไป
<laughs> ตาบอกลืมไปนะเป็นกันเปื้อนนะคะเพื่อนเนาะ
กันเปื้อน
นี่ค่ะ แล้วก็ติดผ้าม่านนะคะ แล้วก็จะมีหลอดไฟอยู่นะคะ มีหลายหลอดค่ะเพื่อนเนาะ <laughs> แล้วก็จะเป็น พัดลมโคมไฟนะคะเพื่อนเนาะ ก็จะมีห้องนอนสองห้องนะคะ ห้องนี้ขออนุญาต ไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่เนาะ นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ห้องนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟเนาะตาเปิดไฟตรงไหน ตรงนี้เนาะ
เออตรงนั้นแหละ
ค่ะนี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่เนาะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นห้องของ ลูกสาวคุณตานะคะ ก็จะมีไฟนะคะ แล้วก็ติดแอร์เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในห้องนอนเนาะก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ลูกสาวคุณตานะคะ ไปทำงานนะคะ แล้วก็ทำงาน ได้เงินดีค่ะเพื่อนๆเนาะ จนมีเงินมาสร้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ ให้คุณตาอยู่นะคะ นี่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ลูกสาวคุณตานะคะ แล้วก็ทำงานแล้วก็ขายของออนไลน์ไปด้วยนะคะ นี่เป็นห้องน้ำค่ะเพื่อนๆนี่สำหรับห้องน้ำนะคะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนาะ ห้องน้ำก็มี โคมไฟค่ะ <laughs> มีโคมไฟเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะแบ่ง เป็นสองล็อกนะคะนี่ค่ะ ปูกระเบื้อง แผ่นยาวนะคะ นี่ห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำกว้างมากนะคะนี่ค่ะ ห้องน้ำกว้างมากเนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ปิดไฟก่อนนี่ ภายในห้องด้านนอกนะคะห้องโถงกว้างมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องครัวนะคะเพื่อน ห้องครัวกว้างมากค่ะเพื่อนนี่พื้นที่นะคะ ก็ขนาด2.50 เมตรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเนาะ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนะคะเพื่อน อยู่คนละห้องกันนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นห้องน้ำอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ เนาะ ใช้หลอดไฟ ด้วยกันนะคะ นี่ประตูห้องน้ำก็จะเป็นประตูนะคะประตูระบายแบบนี้เนาะนี่จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ด้านในห้องครัวนะคะเพื่อนๆกว้างมากนี่ค่ะก็จะมี ยกซิงค์ขึ้นมานะคะนี่ค่ะก็จะเป็นบริเวณทำ กับข้าวนะคะ เนาะก็จะเข้าอยู่แล้วเนาะก็จะ มีของใช้เป็นธรรมดานะคะเพื่อนเนาะก็เอามาให้เพื่อนดูเป็นแนวทางนะคะนี่ ก็ปูกระเบื้องลายไม้ปาเก้นะคะเพื่อนนี่ค่ะ หลังใหญ่มากนะนี่ก็เป็นห้องที่คุณตาบอกว่า จะใช้ขายของนะคะนูทะลุไปฝั่งนู้นนะคะเพื่อนเนาะเป็นหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านอีก นี่อันนี้เป็นหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะหลังบ้านเนาะ ค่ะโมนาบอกเพื่อนๆยังนะคะว่าสร้างในงบเท่าไหร่เนาะ งบประมาณ1 ล้านนะคะ1,200,000กว่าบาทนะคะ คุณตาบอกเนาะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นหน้าบ้านเนาะสวยงามมากนะคะ ค่ะก็เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูบ้านนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ